10 ประโยคภาษาจีนใช้บ่อยเกี่ยวกับวันและเวลา สอบถามเวลา 请问现在几点了？请问现在几点了？สอบถามค่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว วิธีตอบ ตัวอย่าง 现在下午3点10分。现在下午3点10分。ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3โมง10นาที คำสำคัญของประโยคนี้คือ 几点 แปลว่า กี่โมง ถามเวลารูปแบบที่สอง 几点开门？几点开门？เปิดทำการกี่โมงคะ 3我们几点吃饭？我们几点吃饭？พวกเรากินข้าวกี่โมง 4你什么时候回来？你什么时候回来？เธอจะกลับมาตอนไหน 什么时候 หมายถึง เมื่อไหร่ ตอนไหน 什么时候 เมื่อไหร่ ตอนไหน สอบถามวันที่ 星期几？星期几 วันอะไร วิธีตอบ 今天星期一。今天星期一 วันนี้วันจันทร์ สอบถามวันที่ แบบที่6几月几号？几月几号？วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร วิธีตอบ 今天4月8号。今天4月8号。วันนี้วันที่8เดือนเมษายน วิธีบอกเวลา ข้อที่7我早上8点吃早饭。我早上8点吃早饭。ฉันกินข้าวตอน8โมงเช้า ข้อที่8我下午1点上课。我下午1点上课。ฉันเข้าเรียนช่วงบ่ายโมง รูปแบบการบอกเวลาแบบนี้ จะมีใจความสำคัญอยู่2เรื่อง นั่นก็คือ เวลาและกิจกรรม สังเกตได้จากข้อที่7และข้อที่8จะบอกเวลาก่อนเสมอ แล้วจึงตามด้วยกิจกรรมที่ทำในช่วงเวลานั้น บอกเวลาข้อที่ 9我上午8点上班我上午8点上班ฉันเข้างาน 8 โมงเช้า ข้อ 10我下午4点我下午4点半下班我下午4点半下班ฉันเลิกงานตอนบ่าย 4 โมงครึ่ง การบอกเวลาในภาษาจีนจำเป็นที่จะต้องบอกเวลาก่อนเสมอ แล้วจึงตามด้วยกิจกรรมที่ทำนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ